กับทีมงานนะครับคณะดาวรุ่งเชียงใหม่นะครับ
ดาวรุ่งเชียงใหม่นะเจ้าเนาะ
ครับได้โอกาสกับจ้างซอรุ่นใหม่นะครับเนาะได้คืนมา
อ่า
อยู่ในจุดนี้นะ
เจ้า เจ้าอ่าถ้าทางในว่าเปิ้นประจะทำพิธีอย่างใดก็เอิ้นมาเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวจังซอจะได้ยั้งนะเจ้าอ่าประเดี๋ยวนี้เราจะซอกันไปสักหน่อยนะเจ้าเนาะไปตั้งรายการห้ามลำดับลำดาไปตั้งรายการตั้งประวัติได้ห้ามไปแล้วตั้งกู้แรกนะเจ้าสำหรับจังซอกู้ที่สอง
ครับ
อันนี้จะมาซอเปิ้นฮ้องว่าซอบทคลายเครียดดีไหม
เปิดห้องว่าเปลี่ยนแนว
เปลี่ยนแนวให้หน่อย
ห้ามเขาก็ห้ามกันแต่เจ้าแล้วน้องเอ๋ย
เจ้า เปลี่ยนเป็นซอตลกปกฮาพ่องนะเจ้าเนาะคลายเครียดเนาะแม่อุ้ยเนาะ
ครับ ต้อง
เจ้า
คนเราต้องคลายเครียดคนเราเครียดนอกล้ำบดี
เนี่ยใดไอ้
หน้าจังปันเหี่ยวเขี้ยวจังปันหล่อน
โหอย่าอ้อนอ่ะ
เพราะมันยังเขี้ยวอ่ะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นคนเราจะไปเครียดได้ไหมเฮ้ย
เจ้า ฉันได้ก็เอาอึงว่าเนอะ
เอาไงว่ะอ่ะจะรู้ไหมกะ
เอาดีๆไปเอาลูกเด้อ
ลอน กินข้าวตอนและอิ่มหนำสำราญเจิญพี่น้องมาฟังเสียงซอเสียงปีอึ่งขี้ใครมาซอวันนี้อำพรน้องปี้จะโดนตีกลางพาม
เจ้า โอ้ ตียัง
ตีซอ
โอ้ ว่าดีๆเนอะอึงเนอะ
น้องแก้ววันวดขอขอบคุณตั้งเจ้าใหญ่นายคุณนับมีตึงคนบุญก็มีตึงคนบาปกินข้าวง่ายแล้วเข้ามาซอห้ามเจ้าภาพคนบุญก็เมากาบคนบาปก็เมางมตัวกินต่ำตะว่าไอจะกินยำหกตัวกินห้ามก
เจ้า
ลาบขมมีหูไว้ฟังมีดังไว้ดมแป่งมือเอาไว้งมเปิ้นแป่งก้นไว้ตัว
โอ้ เอ๊ะมันอย่างชลิดบัดดีอย่างนี้ล้ำเหลือคอย บัดดีแค่กกมือขว้างแต่ อ๋อ
แล้วจะจวนเอาตัวมาซอย แตงบวงการซอถ้าบัดเล่นมันบ่มีรสชาติเหมือนห่อจอผักกาดต้องเปิ้งบุญบะคามมีเคาะมีโจกก็มีโลกก็มีธรรมนับมีกองแกงจำมันต้องมีกันก้าวอำพรก็เด่นไอ้อึ้งมันก็ดังมีพระยามารมันยังมีพระเจ้าการจ้อยการซอจะออกออกเข้าเข้าสอบทขี้เรา ก็มีการจ้อยการซอจะห้ามไปซับปะขี้เหล้ากับพระมันต่างคนนั้นละสีถ้าซอปัจจกสกปรกโลกีคนเท่าจะคดนี่ไอ้อึ้งจะคดเข้า
โอ้
ฉะนั้นกาหนอเปิ้นว่าสาวจังซอมันมีห่อจำมั่ม
โห
นี่แหละนอ น้องละนา
โหอย่างในวัดในวาว่าดีๆหัวเนาะ
หออัวหัวไอ้กะ ตัวจะไปกูดโลกอะ
อ้อ
นายบอนสอดีดีฮือมันมีศาสตร์ละว่าไปซับปะกว่ามันละสมัยมีแม่ยิงจะต้องมีเพราะใจเฮาบะจังยะใดเพราะพระผมตันสร้าง
แอนเหรอ
ให้ก็กู้กับดีเปิ้นว่ามันมีหลายอนัปันอย่าง นี้แหละน้อน้องละนา
เจ้าจะได้ก็ว่าดีๆไอ้เหย
อ่า จะไปขึ้นโลกเพื่อว่าหอวัวหัว
โอ้ <laughs> ว่า นาย อืม ก็กินข้าวง่ายปั้นซอเรื่องกินเรื่องตาลคนเท่ามานั่งฟังคนหนุ่มซ้ำบาชอบกินตอนจะจุดเราจะมีเข้ากับโซ นางคิงจะออกคอลอกคิงแกจะหาย
ไปว่าอันว่าหลอกหลอกในวัด
เปิ้นว่าคอ
โอ้คออ่ะ
อุ้ย
ก็นึกว่าหลอกนางป่าอีก
ฟังดีๆกะ เจ้าเฮยอยากจะซอเรื่องบุญกว่าคนหนุ่มเปิ้นจะเงาซอเรื่องกอดกอดเรื่องเขากับคนเท่าซ้ำจะลุกห้องก็มาบอกคือซอกอดซอปึดตัวใจมนุษย์จะยะยังได้ดีถ้าฟังกำบาปจะได้เอิบลาบเก้าฟังธรรมพระเจ้ากินข้าวกับแกงปีฟังคำขี้เล่าได้เขย่าเวทีซอปะสวกซอปะจีโคนบ้านนี้จะห่างลือ
อ๋อ น่ะ อ๋อกลัวป้อยห่างอ่ะ
กว่าป้อยแห่ง
ว่าท่อมันต้องกลัวป้อยห่าง
<laughs>
มันแรงที่มันนอกเลยนี้ก่อนวะ
ได้ป่ะ
ใช่กะ
กินข้าวง่ายซอเอาใจคนเท่าว่ากินตอนจะจดเราเฮอไปน้องใครหัว
มีวะ
โม โหเล่นนะมีบาปมีบุญนะมีคุณก็มีโทษก่อนมีนรกก็ต้องมีสวรรค์นะสิต้องมีคู่หมูต้องมีมันนะเรื่องกินเรื่องตาลเปิ้นว่ากันแต่เจ้าคนหนุ่มก่อนนะคนเฒ่าก็หลายแบ่งเส้นแบ่งสายจะโตยใจขี้เล่าฟังศีลฟังธรรมฟังกะคนเฒ่าบ่มีพายเขย่า เวทีตะวันนะตึงตอนก็เฮาจะสอทะลุคนฟังมานั่งจุดต่ออายุหลายปีเมื่อมีให้มันจะต้องมีดีโชว์บนเวทีมีตึงปีตึงโกย
อ๋อน่ะ
จะนั้นกานายพี่น้องตั้งหลายไปฟังต่างฟังจม
จกละพอจกละจกละ
นี่แหละน้อน้อ อะไรนาย
อ่า อันนี้มันเป็นพัดลมไออุ่น
เมามัวนานาจิตต่างฮือแบ่งคนละส่วนจะฮือมันม้วนตึงฝ่ายเปิ้นฝ่ายตัวคนบ่มีควรบ่มีที่ไว้หัวแม่ยิงบ่มีผัวบ่ได้หนูม้วนโกน
<laughs> ละ
นะจะนั้นกานายพี่น้องตั้งหลายไปฟังข้างฟังจม นี่แหละน้องน้องอะไรนะ
อันนี้ปัจจะจมกับจมก็ฮ้อนอย่างเดียวอะเนาะ
บ้านห้องว่าอบผิวยายเฮ้ย อบไอ้น้ำ
ลอน อำคนละอีนายเป็นสาวเปิ้นว่าผิวนายก็ขาวผมยาวเปียงไหลตานายก็คมนมนายก็ใหญ่มาติอีนายตัดนั้นมันเมน
โอ้ ไปห่ออย่างเพ โอ้ซอได้ดีซอด้วยสาวน้อยอ่ะ
ขี้แห่ขี้แห่
ฮะ
ขี้แห่
<laughs> โอ้ มาแล้วรางวัลน้ำใจ
น้องแก้วอำพรละอีนายเป็นสาวเปิ้นว่าผิวนายก็ขาวผมยาวเปียงไหลตานายก็คมตอนนั้นนายก็ใหญ่มาพอตาใดมาอวบอันเต็งตึง อำพรตัวก็ขาวอะละโจโฟจะฟะก็ได้ตึงอวบตึงอึมก็ได้เมื่อวันจะลั่นแผ่วเมื่อคืนจะเอาจนสองหิมบืนยังเข้าปึงปีเก่า
โอ้แม่เลี้ยงตอนนี้ได้ตีได้ตังแล้วนะเจ้าเนาะ
ขอบคุณเนอะครับ
<laughs>
ครับ
ม่วนเนาะแม่เนาะ
แล้วจะจวนเอาตัวมาจา
ขอบคุณน้ำล้ำน้ำใจจากแม่เลี้ยงนะเจ้าเนอะ
มา อู เสียยามมอกถึง เว ลา
ก่อนที่เจ้าก็จะซอเจ้าขอย่อมือกราบเจ้าเก้าเจ้าภาพก็เจ้าที่เจ้าการกลุ่มพี่น้องมาร่วมเกียรติในงานและเข้ามาร่วมสังสรรค์พร้อมกันตัวนาขอกราบแทบเท้าและตึงครูบาอาจารย์ข้าราชการเอกชนตึงป้อกา
เจ้าชอบไม่ยิงมาลวกเลยวันนี้
จิม มาแล้วเนาะ
ขอสวัสดีขอสวีนะขอสวัสดีครับก็พี่น้องตั้งหลายตึงบอกว่าเต้าขุนมูลนายก็ตึงยิงตึงใจตึงคนเท่าว่าคนแก่เป็นนาบุญก็แล้ววาสนาเฮาปามาที่ได้หันเต้เต้ ขอบคุณกันตึงพ่อตึงแม่ที่ท่านได้มาแว ฟังซอ
มันมาโยเป็นกำลังใจให้จังซอไอ้เหย
วันนี้ไอ้อึ่งจะขอคาราวะครูบาตุพระก็คุณลุงคุณหมอตึงป้อน้อยตึงป้อหนานที่มานั่งฟังซอกำใดมันบะปอบะถูกโดนดันขาดตกบกพร่องจะไปเก็บใส่ใจไอ้อึ่งอะขี้ใครจะขอสู่มาลุ่มหาน
สุหมอกสุมาไว้ก่อนนะเจ้าเนาะ
จีม อะไรเนาะ
จะขอสวัสดีตันตี้เคารพตันตี้มียศและมีเกียรติตั้งหลายตึงบอกว่าแม่ยิงป้อใจมิตรรักสหายตึงคุณลุงคุณปู่พี่น้องมานะก็พี่น้องมาหลายพ่องก็มาคนเดียวพ่องก็มาเป็นกู้ขอสวัสดีพี่น้องตึงหมู่ตึงบอกว่าคุณปู่คุณลุง
นั่นแหละไปแม่ไปกู้นั่นแหละนะ <laughs> กำปิ๊กปิ๊กไผ่ปิ๊กมัน
มาวันนี้เอากันเต็มที่จังซอจังปีเฮามานั่งกลางพามมาวันนี้ปอกมาอุ้มงาน
ครับ
จ้อยกันตึงซีบแซวแก้วบานกำโสมีกีบบทหดจดมาโตกันผ่อนหนังไปจะหอมกลางหลังไปจะมัน
ก็ ไปห้ามแกกะ
<laughs> จิมวันนี้รถต่างเวทีกว้างไอ้เหย
กำซอมีอย่างใดตึงจะว่าไปหมดนกรตะวันมันบะตกตึงบะโหกไปไหนซอมันพลาดก็พลาดตัดได้แต่ว่าปากกับใจมันมาอยู่ที่เก่าตึงโคบตึงอากาศก็ตึงอามัดก็ตึงศอกตึงก้างตึงวอกตึงศอกตึงเข่าตึงจกตึงหน้าตึงฟาดตึงเข่าตึงแตงตึงเดาตึงเขย่าเวที
เฮ้ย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 ว่าไปเลยเนอะว่าไปเลยเนอะ
ตึงตบตึงต่อยกะตึงอะถอยกะตึงอะบุกกะตึงแตงอะตึงซุกกะตึงลุกตึงหนีตึงเหล่าตึงควักตึงสวงตึงจีตึงให้กะตึงดีกะตึงปีกะตึงกล้วยตึงโลกตึงทำตึงดำกะตึงขาวกะตึงสั้นกะตึงยาวกะตึงลอกตึงเลย
มันยังลอกแฮมอ
จีม อะไรน้อง
สอบนเวทีมีตึงดีตึงหายกันนักเลงเลนนะพายกันบัดได้ก็เสียสอบดีตึงบ่มีภัยเชียบางพ่องก็มักเบียบางพ่องก็มักเหล้ามักลาบมักลูกก็ใส่เฮียดีขมตับไตไส้หล่นละแป้งนมสาเก้าสอบนเวทีมันจะต้องมีเรื่องเข้าว่าจะคืออายเขย่า
โอ้มันลำหรอก
กุ้งกุ้ง
เขย่ายัง
เขย่าเวที
อ๋อก็นึกว่าเขย่าอันนั้นเอออันนั้นวะ
ไผจะเป็นฝ่ายรองและไผจะเป็นฝ่ายต่อใครหันปากก็บ่พอเอาป้อป่าฝ่ามาวัดบ้านโป่งบอกสนุกเฮฮาสอไปสอมาแล้วจะไปจุใจขึ้นนะสู้กระบอกไม่สู้กระบอกสู้
อ้าวสู้ก็บอก
กระบอกไม่สู้กระบอกก่อนน้องแก้ชิ้นออกจะให้ยอกสามครั้ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> ยอกกำซอไอ้เฮ้ย อะไรน้อง
ซอบะดาวซอบะเด้งเฮาบะเล่นตึงบะมวนมีหูเฮาบะควนมันบะมวนแกนตำโลกไว้ปอโลกอันทำไว้ปอทำบุญบาปเป็นกรรมต้องโยกเอาไว้ตั้งอื่นเวลายามเจ้าสอนลำดับลำดากินตอนแล้วกาไปจุหาใจขึ้นเดี๋ยวตัวกับข้าจะแก้ผ้าเหียฟืนจะเล่นงัวติดหืนเอาคนตื่นตึงไป
โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเออมันฮ้อนเนี่ย
ใจเย็นๆนะ
ชอดีๆยังกูแหลกเหมือนเจ้าพ่องอก
เดี๋ยวงัวปูกะจะปืดขางัวแม่บุกกะหัวมุมบุกกุกจะเต็กปืดจะเต็กซอยคนพอคนฟังจะโหกันเต็มปอยงัวแม่มันมีหอยงัวปูจะซอยตั้งก้นเดี๋ยวงัวแม่บุกเอาหัวไปสู้ขนาให้เป็นงัวปูกาจะโป๊ขาขนาบยน
อ๋อ โน่ โอ้มาเป็นลายอีกอ่ะ
จ
เดี๋ยวก่อนี จังปีเดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้